จะเป็นการลับมีดลับจอบลับเสียมเก่าๆใช้ได้หมดครับ กับ หินลับมีดตัวนี้ครับ ใช้ร่วมงานกับสว่านไฟฟ้า เพียงแค่เราใช้ตัวนี้ครับ วางเข้าไปในร่อง กดได้เลยครับ เก่าๆของเรากลับมาคมได้เหมือนเดิม ใช้งานไม่ยากครับ ตัวนี้ก็คือเป็นแบบ วิธีการถอดครับ ถอดปกติ นี่ครับ แล้วก็ แค่นี้เองครับผม อุปกรณ์ที่เรามาใช้ร่วมกัน นี่ก็จะเป็นตัวนี้คือคือหมุน ทำให้มีดของเราเสียมของเราหรือแม้กระทั่ง ใบตัดหญ้าครับ ที่สามารถ ลับมีดลับเสียมเก่าๆให้กลับมาคมได้เหมือนใหม่ โดยที่เราไม่ต้องไปพึ่งพาน้ำครับให้ยุ่งยาก อยู่ที่ไหนก็ใช้งานง่ายครับ นี่ครับ ซื้อตัวนี้มาประกบแล้วก็สวมเข้าไป หมุนยึดให้แน่นแค่นี้เองครับ หมุนให้แน่น เห็นไหมครับ จากมีดเก่าๆก็กลายเป็นคม นี่ครับโดนกินแบบนี้ครับ ใช้ดีบอกต่อแล้วครับผม หินลับมีดใช้งานร่วมกันกับสว่านไฟฟ้า